เกิลไปแล้วนะครับ เป็นเศรษฐีไปแล้วครับนวพลเดินนะ สาดกันสาดกันสาดกันไปสาด
แหมมาประเภทสายผ่านตลอดอ้าวมีโต้ครับเดือนเริ่มจะแรงมาอีกแล้วครับ วงในโอ้โหเข่า แทงแรงๆแทงเจ็บๆครับมาตอนนี้เชื่อว่าแฟนๆนี้อาจจะมีบางส่วนครับเริ่มทยอยเดินทางครับคุณเชื้อชัยครับก็ขอให้เดินทางอย่างมีสติแล้วก็ถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพนะครับ
อ่ะข้อสำคัญไม่ดื่มนะครับห้ามดื่มเด็ดขาดครับ โดยเฉพาะการใช้รถใช้ถนนต้องมีสติครับมากำสงกรานต์อยู่แล้วนะครับสาดเลยครับ
โอ้โห โอ้
สาดเลยสาดเลย
ย
สัปดาห์มหาสงกรานต์นะครับ อ้าวครับเหมือนมวยไทยครับ
โอ้โหโอ้ย
ช่องแปดต้องอนุรักษ์ไว้อ่า
โอ้โห
ทำ
จันบุญเฮือน
โอ้ยหัวซ้ายเข้าไปอ้าวอยู่ไม่อยู่ยุบไม่ยุบ แม่
วพลมาเลยครับแข้งซ้ายทยอยเข้ามา
นี่ครับ
โอ้ยโอ้ย
มันกว่าครับ เก้านาทีก็จริงแต่ว่าใส่เต็มนะครับดูครับ ไม่ได้หยุดหายใจกันเลยครับ โอ
ขยับเข้ามาครับ
้ยเตะแต่ละดอกซ้ายจิ้มครับจิ้มซ้ายอีก แม่เริ่มจะช้าลงเหมือนกันครับทางด้านของ โอ้ยแข่งซ้ายหมัดซ้ายแข่งซ้ายหมัดซ้ายอ้าวเติมเต็มเติมเต็มอ้าว
โอ้ย แข้งขวาจันบุญเฮือน เดินหน้าเข้าใส่ต่อ โอ้ต้องกัด ไม่ถอยแล้วครับไม่ถอยแล้วป้ายหน้าฟัน
นี่เหมือนกันสะดุ้งเหมือนกันนะครับ ซ้ายอ้าว โอ้ทนใช้ได้ครับจันบุญเฮือน อืม
ครับ
โอ
ออกอาวุธกันต้ลอด
ยโดนศอกซ้าย แม่แค่พังงะเฉยๆครับ เป็น
ไม่แปลกนะครับเพราะใช้แรงเยอะจริงๆครับ
แม่หนังเลยนะครับ
โอ
โอ้
ย้ศอกซ้าย
ยดูครับ แม่ เต็มนะครับ สามยกเก้านาทีนี่แม่ โอ
โอ้โห้
ยบิดกัน
เป็นนวพลลูกพระคริสต์นะครับโอ้โหขยันกว่า